หนึ่งในรถขวัญใจของใครหลายๆคนนะครับก็คือ Toyota Supra รถสปอร์ตจากแบรนด์ญี่ปุ่น Toyota ที่มีความเป็นมายาวนานนะครับรถคันนี้เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วทำไมมันหายไประยะหนึ่งก่อนที่มันจะกลับมาอีกครั้งนะครับถ้าอยากรู้เรื่องราวเหล่านี้ต้องมาชมคลิปนี้กันเลยครับเล่าเรื่อง Toyota Supra ผ่านรถเหล็กครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้วไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับขอบคุณครับ ก่อนที่เราจะเล่าเรื่อง Toyota Supra นะครับผมขอเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของรถอีกแบรนด์หนึ่งก่อนก็คือแบรนด์นิสสันนะครับนิสสันเนี่ยวางแผนว่าจะสร้างรถมารุ่นหนึ่งนะครับที่มันเป็นลักษณะของรถ Grand Tourer นะครับก็คือมีความเป็นรถสปอร์ตนะครับแต่สามารถขับได้ระยะไกลแล้วผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ Nissan Fairlady Z นะครับแต่ว่าในตลาดต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า Datsun 240Z นะครับซึ่งออกมาในปี 1969 ซึ่งคันนี้ที่ผมเอาออกมาเนี่ยมาจาก Mystery Model ของปี 2020 Mix 3 นะครับหมายเลข 1 ก็จะมี 1 อยู่บนรถนะครับ Toyota เห็นนิสสันประสบความสำเร็จกับรถ Datsun Z Car หรือ Nissan Z Car ที่ออกมาขายนะครับก็ทำให้เขาอยากจะสร้างรถระดับเดียวกันมาขายบ้าง แต่สิ่งที่ Toyota มีตอนนี้ก็คือเป็น Toyota Celica นะซึ่งรุ่นแรกเนี่ยออกมาตั้งแต่ปี 1970 ถึง 1977 นะครับ สำหรับ Toyota Celica เนี่ย Toyota มีเป้าหมายว่ามันน่าจะเป็นคู่แข่งกับรถ Ford Mustang ที่เป็นสไตล์ Pony Car แต่รถที่เป็นระดับเดียวกันกับ Nissan Z หรือ Datsun Z เนี่ย Toyota ยังไม่มี เขาก็เลยเอา Toyota Celica รุ่นที่ 2 มาปรับแต่งนะครับใส่เครื่องยนต์ 6 สูบเรียงแทนเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงนะครับแล้วก็ทำ body ให้ยาวขึ้นก็เลยกลายเป็นรถ Toyota Supra รุ่นแรกนะครับ แต่ว่า 2 คันนี้ที่เอามาให้ดูนะครับเป็น Toyota Celica รุ่นแรกนะมีจากแบรนด์ Hot Wheels นะครับคันสีแดงแล้วก็อันนี้เป็นจากแบรนด์ Majorette นะครับถ้าใครแบบชอบสไตล์ของ Toyota Celica รุ่นเก่าๆเนี่ยสามารถไปหากันได้นะครับคู่นี้น่าจะยังพอหาได้ตามท้องตลาดอยู่ นี่นะครับของ Majorette เปิดประตูได้ด้วยแต่ทั้งคู่เนี่ยเป็น Toyota Celica รุ่นแรกนะครับไม่ใช่รุ่นที่ 2 น่าเสียดายว่า Toyota Celica รุ่นที่ 2 กับ Toyota Celica Supra ที่เป็น Toyota Supra รุ่นแรกเนี่ยยังไม่มีใครทำเป็นรถเหล็กออกมานะครับผมยังหาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราดูรูปรถจริงกันก่อนอันนี้คือ Toyota Celica Supra นะครับที่ออกมาระหว่างปี 1978 ถึง 1981 แต่ในญี่ปุ่นเขาจะไม่ได้ใช้ชื่อว่า Toyota Celica Supra นะครับแต่เขาจะใช้ชื่อว่า Toyota Celica Double X นะครับก็คือเป็น X 2 ตัว Toyota Supra รุ่นที่2เนี่ยก็ยังมีพื้นฐานมาจาก Toyota Celica เหมือนกันนะครับ แล้วก็ออกมาในปี 1981 คราวนี้เนี่ย Toyota Celica ถูกปรับรูปร่างนะครับ ให้มันกลายเป็นรถสปอร์ตมากขึ้น โดยที่เขาใช้เครื่องยนต์ 6 สูบเรียงเช่นเดิมนะครับ แทน 4 สูบเรียงใน Toyota Celica ธรรมดา แล้วก็สิ่งที่ต่างกันชัดเจนก็คือเขาใส่ไฟหน้า pop-up มาในรุ่นนี้ด้วย Hot Wheels ทำคันนี้ออกมานะครับ เป็น 1982 Toyota Supra นะครับ แล้วเขาก็ทำเป็นกิมมิคว่าไฟหน้า pop-up เนี่ยมันเปิดได้ข้างนึง นอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังทำตัว body รถเนี่ยยาวกว่า Toyota Celica แล้วก็ตัวล้อเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่านะครับ ก็กลายเป็นรถสปอร์ตขึ้นมา อันนี้ก็คือ Toyota Supra รุ่นที่ 2 Hot Wheels เพิ่งทำออกมาปีนี้เองนะครับ ก็จะมีแต่รถแพ็คฟ้านะครับ แล้วก็สีนี้สีเดียวแต่มี Super Treasure Hunt ด้วยครับ ใน 1986 นะครับ Toyota Supra รุ่นที่ 3 ก็ถูกปล่อยออกมานะครับ แต่ว่าในรุ่นนี้ความสัมพันธ์ระหว่าง Toyota Supra กับ Toyota Celica เนี่ยถูกตัดขาดออกจากกันแล้ว เพราะว่า Toyota Supra เนี่ยก็จะกลายเป็นโมเดลที่ถูกพัฒนาต่อไปด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องมามีพื้นฐานจาก Toyota Celica แล้วสำหรับในรุ่นที่ 3 เนี่ยที่น่าสนใจก็คือ Toyota เอา Toyota Supra ไปแข่งในรายการของ Group A ด้วยนะครับ แล้วก็ให้ชื่อว่าเป็น Turbo A นะครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับว่าผมก็ยังไม่มีรถเหล็กที่เป็น Toyota Supra รุ่น 3 นี้ เพราะว่าความสนใจทั้งหมดเนี่ยมันถูกส่งไปที่ Toyota Supra รุ่น 4 นะครับ ที่เราคุ้นเคยกันที่สุด คันนี้ถูกผลิตมาระหว่างปี 1993 ถึงปี 2002 นะครับ แล้วก็มีดีไซน์เรียบหรูเทคโนโลยีทันสมัยอยู่ข้างใน พร้อมทั้งกับเครื่องยนต์ใหม่นะครับ ก็คือ Toyota 2JZ GE แล้วก็ 2JZ GTE นะครับ ที่สามารถทำให้คันนี้วิ่งแรงได้มากกว่า 200 แรงม้านะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 2JZ GTE เนี่ยที่เป็น Twin Turbo นะครับ ก็วิ่งได้ถึง 276 แรงม้า แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับรถคันนี้ออกมาในหนัง Fast and Furious แล้ว Hot Wheels ก็ทำออกมาหลายรุ่นมากๆนะครับ สายเก็บรถเหล็กอย่างเราก็เลยต้องไล่เก็บนะครับ คันนี้เราจะคุ้นกันในชื่อของ Toyota Supra ของ Brian นะครับ เพราะว่าออกมาในหนัง Fast and Furious แล้วก็ขับโดย Brian O'Connor นะครับ ก็จะเป็นรถที่ถูกตาต้องใจเรามาก แต่ว่าเท่านั้นยังไม่พอปีนี้เนี่ย Hot Wheels รู้ใจว่าพวกเราชอบกัน เขาก็เลยจัดอีกเวอร์ชั่นมาให้นะครับ ก็คือเป็น Toyota Supra ตูน ก็เป็นทรงของรถการ์ตูนนะครับ แต่ว่าทั้งสีทั้งลายทั้งรูปแบบเนี่ยเหมือนกับ Toyota Supra เลย คันนี้ก็เป็นคันเด็ดคันหนึ่งนะครับ ที่คนหากันให้ควักนะฮะ ของผมมีอยากโชว์อีก 2 คันนะครับ ก็คือเป็นรถ Toyota Supra ที่ออกในปี 2014 นะครับ กับชุด Hot Wheels City Nice Burners นะครับ อันเนี้ยทำเป็นลาย Falcon แล้วเขาทำออกมา 2 สีนะครับ เป็นสีฟ้าเขียวมาตรฐานแล้วอีกสีหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นสีเงินเมทัลลิกนะครับ สวยทั้ง 2 คัน สำหรับ Supra Generation 4 หรือ Mark 4 เนี่ย มีรถออกมาเยอะมากนะครับ Auto World ก็ทำออกมาเช่นเดียวกันทำออกมาถึง 2 รุ่นเลยทีเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นของปี 1993 นะครับ สามารถเปิดฝากระโปรงได้ แต่เปิดยากหน่อยฮะอย่างที่เห็นนะฮะ ต้องเคาะถึงจะเปิดออกมาได้ รุ่นนี้ก็จะเป็นไม่มีสปอยเลอร์นะครับ ส่วนอีกคันนึงเนี่ยจะเป็น 1994 Toyota Supra นะครับ ก็เป็น Mark 4 หรือรุ่นที่ 4 เหมือนกัน คันนี้จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์ ถ้าใครชอบรถสวยรายละเอียดดีครบนะครับ แล้วเขาบอกว่าเป็นสเกล1:64 ที่แท้จริงด้วย ก็สามารถจัดหาจาก Auto World ได้นะครับ แล้วก็ว่า Toyota Supra เนี่ยน่าจะเป็นรถขายดีทุกคนอยากได้กันนะครับ แต่ว่าในปลายยุค 1990 เนี่ย รถพวก sport coupe ในอเมริกาเนี่ยขายได้น้อยลงนะฮะ Toyota Supra ก็ได้รับผลเหมือนกัน นอกจากนั้นเงินเยนก็ยังแข็งขึ้นนะครับทำให้ราคารถเนี่ยมันแพงขึ้นด้วย Toyota ก็เลยเลิกขาย Toyota Supra ในอเมริกาในปี 1998 นะครับ ก็จะขายเฉพาะในประเทศก็คือในญี่ปุ่นเท่านั้น หลังจากปี 2002 นะครับ Toyota Supra ถูกเลิกขายในญี่ปุ่น เพราะว่ารถไม่ผ่านมาตรฐานควบคุมควันพิษใหม่ของญี่ปุ่นนะครับ แล้ว Toyota Supra ก็หายไปหลายปีมากนะครับ จนกระทั่งมันกลับมาในปี 2019 ครับ Toyota ปล่อย Toyota Supra รุ่น 5 ออกมานะครับ หลังจากหายไปถึง 17 ปี อันนี้ก็จะออกมาในชื่อของ Toyota GR Supra นะครับ GR เนี่ยมาจากคำว่า Gazoo Racing นะครับ ก็เป็นทีมแข่งของ Toyota นั่นเอง คราวนี้ Hot Wheels ก็ทำออกมานะครับ เริ่มต้นจาก 2020 Toyota GR Supra นะครับสำหรับปี 2023 เนี่ย Hot Wheels ทำออกมาเป็นรถสีแดงอย่างนี้ครับ โอ้โห มันดูแรงมากเลย สำหรับ Toyota Supra รุ่นที่ 5 เนี้ยก็มีการแชร์แพลตฟอร์มกันระหว่าง Toyota กับ BMW นะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนของ BMW บางส่วนเนี่ยเข้ามาอยู่ในรถรุ่นนี้ด้วย นี่นะครับเป็นสีที่ Hot Wheels เคยทำออกมานะครับ สีขาว สีเหลือง สีดำ แล้วก็สีเขียวนะครับสำหรับ Toyota แพ็คฟ้า mainline ตรงนี้นะครับ แต่ว่าสีเขียวนะครับจะเป็น Multi Pack Exclusive นะครับ เจอเฉพาะในรถ Multi Pack เท่านั้น เพราะฉะนั้นก็จะหายากหน่อยนะครับ สำหรับ Hot Wheels Premium ตรงนี้ก็มีมาเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นชุด Slide Street นะครับ ก็จะเป็น รถคันเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าเป็นล้อยางแล้วก็รายละเอียดดีมากนะครับ เป็นสไตล์สายแข่งออกมาสวยเลยทีเดียว หรือว่าถ้าชอบเป็นสไตล์อีกแบบหนึ่งก็จะมี Hot Wheels Boulevard นะครับ เป็น 2020 Toyota GR Supra เช่นเดียวกันออกมาลายคล้ายๆกับรถแข่งอีกเช่นเดียวกันนะครับ สีแดงขาว โอ้ผมชอบพรีเมียมมากๆเลยเนี่ย สวยทั้งคู่นะครับ สวยทั้งสองคัน น่าเก็บมากๆ แต่นั่นยังไม่สะใจของชาว Hot Wheels นะครับ เพราะว่า Hot Wheels ทำออกมาอีกรุ่นหนึ่งเป็น 2021 Toyota GR Supra นะครับ ความแตกต่างก็คือรถคันนี้จะเป็นรถ Toyota GR Supra ที่เป็นรถดั้งเดิมไม่มีการตกแต่งนะครับ ไม่มีสปอยเลอร์ ไม่มีรายละเอียดอื่นๆใดที่เป็นชุดแต่งเข้ามาเลยนะครับ ออกมาในชุดทีม Transport นะครับ แล้วก็ออกมาในชุด Fast and Furious Fast Superstar นะครับ สีส้มถ้าคนอยากได้แบบรถดั้งเดิมของ Toyota Supra เนี่ย ก็จะต้องเลือกรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าน่าสนใจมากๆตรงนี้ ปิดท้ายก็ด้วยงาน Majorette นะครับ อันนี้ผมได้แถมมากับหมากฝรั่งคาปายานะครับ ซึ่งเป็นของที่แบบขายในญี่ปุ่นนี่แหละเนาะ มี 2 สีนะครับ สีแดงกับสีเหลือง Toyota GR Supra จาก Majorette ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ประวัติของรถ Toyota Supra ที่เล่าผ่านรถเหล็กนะครับ ผมว่ามันเป็นรถในดวงใจของใครหลาย ๆ คน แล้วก็เราบางทีเราก็อยากจะเก็บทุกรุ่นที่มันออกมานะครับ แต่ว่าน่าเสียดายว่าณปัจจุบันเนี่ย Toyota Supra รุ่น1นะครับ หรือ Toyota Celica Supra กับ Toyota Supra รุ่น 3 เนี่ยเขายังไม่ทำออกมากัน ถ้าออกมาเราก็น่าจะเก็บต่อกันอีกนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วใน Facebook มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Center นะครับ ไปกดไลค์ กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ อยากฟังประวัติรถคันไหน คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เช่นเดียวกัน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ